นะครับ วันนี้สิพามา ทำ สูตรเหยื่อดักกุ้งครับ สูตร เหยื่อดับหนอดับแนวครับนี่ครับหัวอาหารปลาดุกครับ แล้ววันนี้จะมาบอกวิธี ทำ ดักกุ้งดักปลาซิว ดักปลาไหลอยู่ในที่เดียวกันครับอยู่ศูนย์รวมที่เดียวกันนะครับนี่หัวอาหารปลาดุกครับหัวอาหารปลาดุกนี่ครับ ซื้อมาประมาณครึ่งโลน่าจะครึ่งโล เขาแบ่งเป็นถุงครึ่งโล20 บาทนะครับ20 บาทหัวอาหารปลาดุกใหญ่ นะครับเดี๋ยวมาดูขั้นตอนการทำเลยครับ มาดูขั้นตอนการทำเลย คือ นี่ครับ ใส่หมดเลยนี่ครับใส่หมดเลยนะครับ ใส่หมดเลย ใส่ทีเดียวเลย ใส่ทีเดียวเลยนะครับ นี่น้ำครับ น้ำ เพื่อจะให้ผสม ใส่นิดนึง แต่ว่าให้มันซึมเข้ากันนะครับเนี่ยใส่นิดนึง ให้มันซึม นะครับดูใกล้ๆดูใกล้ๆนะครับ เพื่อจะได้เอา อาหาร แช่ไว้ประมาณ10 นาทีนะครับ10 นาทีเนี่ยแช่ไว้ให้เข้าน้ำประมาณ10 นาทีนะครับ เอาน้ำ10 นาทีโอ้วันนี้ฝนตกบรรยากาศดีจังเลย วันนี้ฝนตกบรรยากาศดีจังเลยครับวันเนี้ย ประมาณ10 นาทีนะ ประมาณ10 นาที สูตรเข้าดีครับสูตรนี้เข้าดีครับ ลำอ่อนครับลำอ่อนลำอ่อนนะครับลำอ่อนนะครับ อันนี้เข้า ลำอ่อนสำหรับ ปลาซิวครับลำอ่อนสำหรับปลาซิวครับนี่ใส่เลยครึ่งหนึ่ง สำหรับปลาซิวนะครับ ใส่ประมาณครึ่ง เนี่ย ลำอ่อนนะครับหอมกรุบเลย หรือถ้าจะให้ดีก็เอาไปคั่วให้ไหม้ก่อนนะครับ คั่วให้แล้วโคเลเข้ากันนะครับโคเลเข้ากันเลยเข้ากันเลย โคเลเข้ากันเลยนะครับ โคเลเข้ากันเลย โคเลเข้ากันเลยนะครับโคเลเข้ากันเลย นี่ครับ สูตรนี้เข้าดีดีครับทดลองแล้วครับสูตรนี้เข้าดีดี ได้วันหนึ่ง3 โล 2 โล 3 โลนะครับ อันนี้ปลาซิว ใส่ปลาซิวแล้วนะเนี่ยลำนี่ปลาซิวชอบเลยนะครับ สังเกตดูเด้อเวลาไอ้ยกไอ้หวานลำลงน้ำนะครับปลาซิวจะมา กินนะครับ สูตรนี้ดีอีหลีเด้อสูตรนี้ปลาซิวกุ้งนะครับสูตรนี้ปลาซิวกุ้ง ยังมีอีกปลาไหลครับปลาไหลอยู่ในสูตรเดียวกันนะครับเดี๋ยวจะใส่ผสมปลาไหลด้วยนะครับวันนี้ ผสมสูตรปลาไหลด้วยนะวันนี้ เนี่ยวันนี้ให้เขากันนะ ตัวนี้เป็นปลาไหลด้วยเด้อเดี๋ยวเอาสูตรปลาไหล สูตรเด็ดนะครับสูตรเด็ดเพราะว่าวันนี้จะไปดักตามคลองธรรมชาติเด้อวันนี้ จะมีปลาไหลมีกุ้งมี ปลาซิวครับคลองธรรมชาติจะมีปลาไหลกุ้งปลาซิวครับ นี่สูตรปลาไหลครับปลาไหล สูตรปลาไหลครับปลาไหลปลาไหลชอบนะครับ ตัวนี้ปลาไหลชอบนะครับเนี่ยในหลอดในที่เดียวกันเอา ใส่เลย นี่ครับเนี่ยครับ ใส่เปียกใส่ด้วยนะครับเปียกก็ใส่ด้วยเลยเปียกอ่ะ เปียกก็ใส่ได้เลยนะครับ ใส่ได้เลย นี่ครับ กุลีใส่กันเลยนะครับ นี่ปลาไหลปลาซิวแล้วนะครับเนี่ยปลาไหลปลาซิวแล้วนะครับ ปลาไหลปลาซิว สูตรนี้เด็ดนะครับสูตรนี้เด็ด เนี่ย กุลีใส่กันเลยสูตรนี้เด็ดมากเลย สูตรนี้เด็ดมากเลยนะครับ สูตรนี้เด็ดมากเลยนะครับ นี่เด็ด สูตรนี้เด็ดนะครับ นะครับ กุลีเข้ากันเลยนะครับ คนเข้ากันให้เข้ากันนะครับ คนก็ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งคนนานยิ่งดีครับยิ่งนานยิ่งดีนะครับ ดูดมกลิ่น หอม หอม หอมมากหอมมากครับหอมมาก กุลีเข้ากันเลยนะครับ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับ หรือ 30 นาทีนะครับ แล้วก็ จับใส่ เอาใส่ที่ดักนะครับนี่ครับ ทิ้งไว้ก่อนนะครับทิ้งไว้ก่อนประมาณ 30 นาทีเดี๋ยวเขาไปคอยดูเอาเวลาเอาใส่เหยื่อใส่ที่ดักกุ้งนะครับ มีขั้นตอนอยู่นะครับมีขั้นตอนอยู่นะครับ ครับ ได้เวลาหมักได้ที่แล้ว ได้ที่แล้ว30 นาทีได้แล้วครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ หอมหอม นะครับนี่นะใส่ครับ ใส่กันเลยใส่เหยื่อกันเลยนะครับ นี่ครับ วันนี้จะเอาไป15 หลัง นี่ครับ ขวดเจาะเป็นรูนะครับขวดเป็นรู เจาะเป็นรู เอาใส่เลยนะครับ ที่ใส่ครับ ใส่อยู่ประมาณนี้ ใส่นิดนึง ค่อยๆใส่ไปนะครับ ถ้าถนัดเอามือใส่ก็เอามือได้นะครับ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่กาว่าให้พอดีนะครับพอดี ไม่เยอะไม่น้อยนะครับ อีกทีนึง นะครับอยู่ประมาณนี้ครับ ใส่อยู่ประมาณนี้แล้วก็หมุนเข้าเลยนะครับมันเป็นขวดนะครับฝาขวด เข้าไปเลยนะนี่เป็นฝาขวด หมุนเข้าเลยหมุนเข้าไปเลยนะครับ หมุนเข้าไปเลยนะครับ ทำไมถึงใส่ขวดนะครับ ทำไมถึงใส่ขวดเพราะว่ากุ้งเข้าไปแล้วมันกินไม่ได้นะครับกินอาหารไม่ได้อาหารจะไม่หมด แล้วก็เทเวลาเทกุ้ง จะสะอาดนะครับเทกุ้งจะสะอาดนะครับตามนี้เรื่อยๆไปนะครับ ครับ สูตรนี้ หมาน ครับ เก็บ เนี่ยเวลาเก็บไป เวลาเก็บก็อย่างนี้นะครับเนี่ย แล้วก็พับเข้านี้อันนี้เป็นทุ่นลอยนะครับทุ่นลอยให้ เรารู้ว่ามันอยู่ที่ไหนครับมันจะลอยขวดน้ำครับ ครับอย่างนี้ งัดอย่างนี้ มาอย่างนี้เก็บใส่ถุงพายไปได้เลย นะครับ ทำแบบนี้ทุกหลังนะครับ ครับแล้วเรา ทำเสร็จแล้วเราจะไปดักกันนะครับผมนี่แหละครับคลองนี้แหละที่ผมจะมาดักกุ้งครับ นี่ครับเป็นสระหลวงอย่างใหญ่เลยครับน่าจะ10 กว่าไร่ครับ10 กว่าไร่นะครับ ตะวันตกดินกำลังสวยงามเลยครับที่ดักกุ้งมา15 หลังครับ คอยดูว่ามันจะติดไหมครับผม พรุ่งนี้ลุ้นกันลุ้นกัน